ขอเจริญพร ญาติโยม ที่เราเห็นอยู่นี่คืองานประเพณีบุญคูณลาน หรือว่างานสืบสานประเพณีบูชาบวงสรวงพระแม่โพสพ ซึ่งเป็นงานประจำปี ของทางวัดพรหมวิหาร ที่อาตมาได้พาชาวบ้านได้จัดเพราะว่า อยากให้เขาเห็นว่าประเพณีวัฒนธรรมต่างๆที่ยังมีชีวิตอยู่ ชุมชนสามารถร่วมได้สัมผัสได้ บ่อยากให้เห็น ประเพณีวัฒนธรรมต่างๆเป็นเพียงแค่ รูปที่เขาเจ้าถ่ายไว้ติดไว้ในพิพิธภัณฑ์ต่างๆ อยากให้เป็นประเพณีที่ยังมีชีวิตอยู่เฮาทุกคนสามารถร่วมอนุรักษ์ได้ มีกิจกรรมร่วม ให้ขึ้น เห็นบรรยากาศเก่าๆของพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ได้ร่วม สืบสาน ต่อๆกันมาว่าการชั่วจะได้ เป็นข้าวเป็นน้ำได้มาอยู่มากินเนี่ยมัน ยากลำบากแต่ก่อนให้เห็นคุณค่าของ ข้าวน้ำซ้ำปลาแล้วก็เพื่อเป็นการ อนุรักษ์ให้ลูกหลานเยาวชนหรือว่าชาวบ้านส่วนไปเฮาได้มีส่วนร่วม ในการประกอบพิธีจึงจัดงาน ในวันนี้ขึ้นมาเพราะว่าได้รับความร่วมมือจากส่วนราชการ เมื่อเฮ็ดเป็นประจำแล้วส่วนงานราชการเพิ่นเห็นความสำคัญในตรงนี้ก็ได้เข้ามาร่วมมาซอยสนับสนุนบ่ว่าทั้งเป็น ทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลโนนม่วงหรือว่าทั้งอบจ.ทั้งสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด ได้เข้ามาร่วมสนับสนุนในส่วน ต่างๆขออนุโมทนา สาธุนำสุฝ่ายเจริญพร
ครับเรียนเชิญ